ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมมานาสตอรี่กับบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ กับข่าวสารกระแสเรื่องราวนะ ข่าวสาร นะฮะ งานการแสดงโชว์ของน้องต้นข้าวนะครับ เอา วันนี้ก็ อีกหนึ่งวันนะฮะ ซึ่งเป็นการ หยุดพักผ่อนนะครับของน้องต้นข้าวนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ งานล่าสุด ก็ไปแสดงโชว์อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะนะอำเภอ คลองท่อ นะเมื่อวานนี้ก็หยุดพักวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะก็หยุดพักนะครับ เอานะครับเชื่อว่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนก็คง คิดถึงนะฮะเพราะว่าอู้ยนะแต่ละวันเนี่ยคือ นะ ติดตามชมผ่านไลฟ์สดตลอดนะฮะทุกงานที่น้องไปแสดงโชว์ แต่ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้นะครับ หลายๆคนคงหายคิดถึงนะฮะเพราะว่าเริ่มนะครับเริ่มมีงานเข้ามาแล้วนะฮะ พรุ่งนี้นะครับพี่น้องทางอำเภอสะเซิงเซาขอไปทางจังหวัดสะเซิงเซานะฮะ อำเภอแปลงยาวโน่นนะยี่สิบสองนะครับก็ได้รับแจ้งนะฮะ นี่เลยนะฮะ ที่ที่วัด โกกแก้ววงพระจันทร์นะครับดูนะอำเภอแปลงยาวนะครับอันนี้นะเห็นบอกว่าอำเภอแปลงยาวนะครับ ก็ น้องก็จะไปขึ้นโชว์ที่นั่นนะครับยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ งานก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะยี่สิบสอง ที่วัดโกกแก้วนะโอ้โหนะ อำเภอแปลงยาวนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ที่ วัดถ้ำเขา จ่าท่าโปง ธรรมไพบูลย์ อันนี้อำเภอเมืองกาญจนบุรีอ๋อยี่สิบสี่ที่กาญนะเออ อ่ะวันนี้มาอัปเดต ข่าวสาร การแสดงนะฮะโชว์คอนเสิร์ตของน้องนะคิวงานการแสดงเนาะ เออ ยี่สิบสี่สิงหาเออที่กาญนะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดสิงหา นะฮะวัดใหม่สี่หมื่นอันนี้ผมพูดตาม ตารางนะที่ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับที่เขาขึ้นโชว์ไว้ว่ามีน้องต้นข้าวสุปรียานะครับขึ้นแสดงโชว์วันที่ยี่สิบเจ็ดที่วัดใหม่สี่หมื่น นะครับอำเภอดำเนินสะดวกราชบุรีนะครับโอ้นะครับ แล้วก็ วันที่ยี่สิบเก้านะครับวัดบุญทวีอำเภอเมืองเพชรบุรี อันนี้เป็นตาราง นะตารางงานในเดือนสิงหานะ โอ้โหนะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่นี่คือช่วงเดือนสิงหานะครับ อันนี้ก็ยังได้หยุดพักอยู่นะครับอาจจะมีคิวว่างวันสองวันแล้วก็ นะมีงานอะไรประมาณนี้นะครับหยุดพักอยู่ แต่เชื่อว่านะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็ ยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะฮะกำลังให้กำลังใจเหมือนเดิม เอาเล่าข่าวอยู่หน้าบ้านนะครับทุกคนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะ อ่ะสิงหานี้นะครับ พักผ่อนไปสองวัน นะพรุ่งนี้ยี่สิบสองนะ เมื่อวันนี้ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบสองยี่สิบสองก็นู่นเลยนะครับอำเภอแปลงยาวเนาะ อำเภอแปลงยาวนะครับ อ่ะที่วัดกก แก้ววงพระจันทร์นะครับนะ ก็ เป็นงาน อะไรเนี่ยนะ อ่ะผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะเออแต่ว่าอยู่ที่วัดนะฮะวัดกกแก้วนะครับ เออหนังกลางแปลงวันนี้มีหนังกลางแปลงให้ชมสี่จอโอ้ ยี่สิบสองพบกับ ต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุนอืมอันนี้วัดกกแก้ว นะครับ อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนยี่สิบสี่นะครับ ที่กาญจนบุรีวัดถ้ำเขาจ่าท่า จ่าทำโปงนะทำไพบูลย์นะครับ เอากาญจนบุรียี่สิบสี่ นะก็แสดงว่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามน่าจะหยุดนะแล้วก็ยี่สิบสี่ ก็อยู่ที่กาญนะครับ แล้วก็หยุดใช่ไหมฮะเออ มาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็น วัด ใหม่สี่หมื่นลี้ อำเภอดำเนินสะดวกนะครับ อืมนะแล้วก็ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับ วัดบุญทวี อำเภอเมืองเพชรบุรีโอ้โหงานก็ก็หยุดนะฮะหมายความว่าหยุดไปหนึ่งวันสองวันก็จะมีงานเข้ามา แต่นะฮะ พ่อพ่อแม่แม่ครับ อันนี้คือเดือนสิงหานะ แต่หลังจากนั้นนะครับมาช่วงเดือน กันยานะครับ นะกันยาตุลาเนี่ยโอ้โหงานเข้าเยอะเลยนะครับคิวงานแน่นเลยยังไงเดี๋ยว ก็ยังไม่อัปเดตละกันเพราะว่า ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนนะครับ เพราะว่า แอดก็จะ เอาข้อมูลการแสดงโชว์ของน้องนะมาเล่าให้ฟังว่าเออนะอีกไม่กี่วันเนี่ยอย่างพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอแปลงยาวเนาะ แล้วก็ กาญจนบุรีนะครับที่ยี่สิบสี่นะฮะมี อ่า ราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวก มีเพชรบุรีอะไรเงี้ยฮะในช่วงเดือนสิงหายังไงก็รอติดตามกันเชื่อว่าเอ้านะพอให้น้องพักผ่อนนะสองวันแล้วก็เรียนหนังสือนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ทราบข่าวว่า อยู่ ในช่วงกีฬาสีของโรงเรียนนะครับน้องก็ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่วันสองวันนะครับพักผ่อนเต็มที่นะครับแล้วก็ ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้นะครับ อาจจะมี เพลงใหม่ๆนะฮะมาร้องให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ฟังผ่านไลฟ์สด ผ่านหน้าเวทีนะครับให้กับ อ่า เอฟ ซี ทาง อำเภอแปลงยาวทางฉะเชิงเทราได้รับชมรับฟังกันนะครับเพราะว่าระหว่างที่หยุดพักอาจจะไปซ้อมเพลงใหม่ หรือหาเพลงใหม่ๆที่ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะเออที่เขาอนุญาตให้ร้องอ่ะนำมาฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับเออ เออไม่แน่นะอาจจะร้องเพลงส้มตำให้จบเพราะว่าไปร้องที่ สวนผึ้งยังไม่จบเห็นว่าร้องครึ่งเพลงร้องครึ่งครก <laughs> ร้องครึ่งครกนะฮะเออ ยังไม่จบเพลงนะฮะเออไม่ได้อาจจะไปร้องจบที่ อ่าโน่นเลยฮะที่ฉะเชิงเทรานะก็รอติดตามกันครับแล้วก็เออหลังจากที่ฉะเชิงเทราเสร็จใช่ไหมฮะก็ที่กาญจนบุรีต่อวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม เออยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะฮะก็มี อ่ายี่สิบสี่หยุดหนึ่งวันนะยี่หนึ่งวันสองวันก็มีงานต่อนะครับแต่ว่าเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับ เอฟ ซี นะฮะ ที่ ติดตามน้องต้นข้าวนะก็จะติดตามตลอดไปนะครับแต่ว่าเราก็ก็ดีนะเราจะได้หยุดพักด้วย <laughs> เอออย่าง อ่าที่สวนผึ้งเนี่ยใช่ไหมฮะเออ เราก็มาต่อที่อ่าอำเภอปากท่อ อันนี้ทราบข่าวว่าโอ้ที่อำเภอปากท่อเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มครึ่งก็ดึกพอสมควรนะสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มเนี่ยขึ้นโชว์ นะครับก็ดึกพอสมควรนะครับพ่อพ่อแม่แม่หลายท่านก็ตั้งตารอ ชมผ่านไลฟ์สดนะฮะก็โอ้ดึกแค่ไหนก็รอเป็นกำลังใจให้ลูกสาว เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยมหัศจรรย์น้องต้นข้าวนะอ่ะ ก็พักผ่อนหนึ่งวันนะครับอ่าสองวันนะขออภัยนะอ่าสองวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันนี้เราชาร์จแบตกันเมื่อวานวันนี้นะฮะ น้องก็พักผ่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะก็ไปสนุกสนานกันหน้าเวที ไปรับชมผ่าน ไลฟ์สดทุกๆช่องเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งช่องแอดนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะเดินทางไปร่วมด้วยในการถ่ายทอดสดเนาะที่อำเภอแปลงยาวนะ แปลงยาวเพราะ น่าจะร้อยกว่าโลอยู่น่าจะไปได้อยู่นะครับในรัศมีร้อยกว่าโลร้อยสี่สิบ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ เอาเอาละครับนะนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ ก็ นะรอติดตามกันพรุ่งนี้ที่อำเภอแปลงยาวนะครับแล้วก็ นะ ที่กาญจนบุรีอันนี้เป็นตารางงานช่วง สิงหานี้นะครับส่วนตุลาสิงหากันยาตุลาเนี่ยโอ้โหมีแทบทุกวันเลยนะงานนิถีด้วยนะครับ เรียงคิวเลย ใน แถบอำเภอภาคกลางเนี่ยในในภาคกลางทุกจังหวัดเลยนะครับทราบข่าวว่ามีที่นครสวรรค์ด้วยนะครับช่วง กันยาเนาะกันยาตุลานี่ก็รอติดตามเนาะอันนี้ยังไม่อัปเดตละกันเพราะว่า เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเอาไว้ว่าเออเนี่ยอย่างตอนเนี้ยนะอีกไม่กี่วันเนี่ยนะในเดือนเนี่ยนะก็ มาเล่าสู่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ฟังนะครับข่าวสารเรื่องราวกระแสข่าวของน้องต้นข้าวครับ อ้าวนะครับชาร์จแบตรออีกหนึ่งวันนะครับก็ฝากชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube มานาสตอรี่ด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ กับช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับสวัสดีครับผม
ฉันลองเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลงจงแทรกซ้อนสู่พื้นพงดงดอย กล่อมสิ่งของ